คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมเพิ่มเติมคือ V สอง กันนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกมกิเลนนะคะทุกคนก็มารอบแรกก็คือมาช่อง V สอง ก่อนเลยนะอ่ะก็รอบนี้ไม่ได้มาในช่วงเวลา Jackpot Time นะคะทุกคนรอบอ่าบ่ายๆเนาะมีแจ้งเข้ามาแล้วนะแต่ว่าเรามาเล่นไม่ทันนะแล้วก็มีกิเลนมาด้วยนะทุกคนแต่ว่านั่นแหละทุกคนเรามาไม่ทันก็เลยอ่ะเล่นตอนนี้ก็ก็ได้อ่ะก็เหมือนเดิมทุกคนสำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะคะที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะแล้วก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะก็ยังเอาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆภายในกลุ่มด้วยนะคะอ่ะก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆไปเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็จะแคปมาลงให้ดูกันภายในกลุ่มนะคะทุกคนอ่ะก็มีแตกบ้างไม่แตกบ้างนะปะปายกันไปเนาะอ่ารู้สึกว่าจะมีคุณอะไรก็ได้นะเขาไปเล่นกันนิชามาเขาแตก เก้าหมื่นเลยนะทุกคนแต่ว่าเห็นเขาแตกเยอะแล้วตอนแรกเราก็อยากจะตามอยู่นะแต่ว่าไม่เอาดีกว่านะทุกคนเพราะว่าเขาแตกไปแล้วไงอ่ะก็โอเคสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลยอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคนป่ะ let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุนวันนี้ก็ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมอ่ะวันนี้เราซื้อฟรีเลยละกันนะเบ็ดห้ามาไม่ไม่ปั่นหยอดปั่นทิ้งหรืออะไรทั้งสิ้น <laughs> ก็คือซื้อฟรีเลยมาเสี่ยงเอาในฟรีเนี่ยแหละนะเพราะว่ายังไงปั่นไปข้างนอกก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะทุกคนเผลอๆก็ขาดทุนนะแต่ก็มาลุ้นเอาในฟรีก็มีสิทธิ์ขาดทุนเหมือนกันไม่ต่างกันห้าสิบห้าสิบอื้อหือเปลี่ยนเป็นสิบโอ้โหอ่ะได้ เค ยู สิบช่องสองสวย A มาแล้วผักโอ้ยได้เอาดิ Y แตกสองคูณสิบห้า เอ ช่องแรก อื้อหือ เอ นะ จะแบ่งไปลงช่องแรกหน่อยก็ไม่ได้นะ มาลงช่องสองหมด อ่ะ คูณสิบเก้า สวย ไม้แรกก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะทุกคน เพราะว่าเราได้ทุนคืนแล้ว ถือว่าโอเค ถ้าซื้อแล้วได้ทุนคืนก็ถือว่าโอเคแล้วนะทุกคน อ่ะ เหลือสองหมุน ได้กำไรแล้ว เรียบร้อย สวย เจ ช่องแรก เออ เฮ้ย เฮ้ย ไหลว่ะ กระดิ่ง อื้อหือ หกร้อยสิบเก้าบาท ยังเหลืออีกหนึ่งหมุน อ่ะ คอมโบอยู่ เจ อ่ะ จบคูณสามสิบสาม กับเบ็ดห้า ได้มาพันห้าถือว่าคุ้มมาก อ่ะ เราโดดเบ็ดเลยทุกคน ไปเลยเบ็ดยี่สิบ มา พันห้า สวย ได้ อะไรนะ หมุนเยอะ สิบสาม หมุน ตัวคูณอีกหนึ่งตัว อยู่ในเกณฑ์ที่กำลังพอดี แต่ถ้าไม่ได้ตัวคูณเลยนี่ก็ถือว่าหนักอยู่นะทุกคน เพราะว่าถ้ามันไม่คอมโบก็คือตัวคูณเราก็ได้น้อยนะ อ่ะ บวกหนึ่ง โอ้โห คอมโบหน่อยเพื่อนเอ๋ย สวย เล็กๆน้อยๆก็ยังดี คอมโบเก็บตัวคูณไปก่อน เออ กระดิ่งช่องแรก อื้อหือ กระดิ่งเพื่อน โอ้โห มันไปออกันอยู่ช่องสามนะ สิบ เอ สวย ได้อยู่ สิบ เอ ช่องสาม อื้อหือ ห้าร้อยห้าสิบแปด ยังนะ ยังวางใจไม่ได้ เพราะเรายังไม่ได้ทุนคืน เรายังขาดทุนอยู่ เหลือสามหมุนด้วย ไหลต่อโอเค อ่ะ ได้สิบ เคมา อ่ะ ได้อยู่ ถือว่ายังได้อยู่ สวย อื้อหือ โอเค อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น ทุนเราพันห้า สิบสองบาท สวย ได้บวกมาอีกหนึ่ง อ่ะ จบ กำไรไม้นี้ สามสิบแปด บาทกับเบ็ดยี่สิบ อ่ะ ย้ำอีกรอบหนึ่ง จัดไป ถ้ายังได้กำไรอยู่ ไม่ได้กำไรที่มันแบบ พอดีกับที่เราซื้ออะนะทุกคน คือให้มันสมดุลกันน่ะ ไม่ใช่ว่าได้ทุนคืน แล้วก็ได้กำไรนิดหน่อยอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ กับเบ็ดยี่สิบก็คือมันต้องได้เยอะกว่าพันห้าแน่นอนอยู่แล้ว ถึงจะเรียกว่าสมดุลกับเบ็ดนะ โอเค อื้อหือ ไม่ได้ อ่ะ ได้สปินเพิ่มมาสองหมุน เออ ไหลหน่อย สวย อื้อหือ ไม่ได้ ไม่ไหลต่อ อ่ะ ยังดีที่ได้สปินเพิ่มมาหนึ่งหมุน เอา โอ้โห มันชอบรีโหลดนะทุกคน ไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรเนาะ หลายรอบแล้ว เล่นเล่นอยู่ก็คือ รีโหลดเฉย เหลือสองหมุน ยังขาดทุนอยู่นะ ห้าร้อย เจ อื้อหือ สุดท้าย เรียบร้อย จบ พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ขาดทุนจนได้ อ่ะ กลับไปเบ็ดสิบ ขอสวยๆ โอ้โห โอ้โห แล้วคือได้สปินน้อยอ่ะ ได้แค่สามตัว แล้วคือตัวละหนึ่งหมุน ก็คือเอาง่ายๆก็คือได้สปินเพิ่มไปแค่สามหมุน ก็คือแปดหมุนนั่นเองนะ ถือว่าได้น้อยนะ โอ้โห เรียบร้อย อ่า เรียบร้อยเลยอย่างนี้ จบแล้ว คูณสามด้วย เฮ้ย อ่ะ ยังไหลอยู่คูณห้า อ่ะ ได้ เค ต่อ เอ ไหมล่ะ สิบไหมล่ะ สวย คิว ไหมล่ะ ช่องสอง เอา ได้สิบ คิว ช่องสอง เอา เอาดี มันไหลดอกสุดท้ายว่ะ สวยได้สปินเพิ่มมาด้วยนะ หนึ่งหมุน เกือบแล้ว เกือบได้แค่สองบาท กระดิ่งสิบช่องสาม อือหือ ได้อยู่ สิบมา จบ หนึ่งพันสิบหกบาท อ่ะ ได้กำไรก็ถือว่าโอเคแล้ว ไปต่อไปยี่สิบเลยนะ เราก็คือไม่รู้จักเข็ดจักจำ มันต้องได้แหละ เออ เรายังมีความหวังอยู่กับเบ็ดยี่สิบ ในเมื่อเรามีกำไรซื้อเบ็ดยี่สิบต่อก็จัดไปทุกคน อย่าไปหยอง อ้าวสวยได้กระดิ่งต่อเอา กระดิ่งเสร็จสิบต่อเอาได้สิบพวงมาด้วย ถุงเงินไปดี เจ เสียดาย ไม่ได้เจต่อ ไม้นี้ถือว่ามาเร็วนะ คูณสิบสามแล้ว ได้ทุนคืน อ่ะ บวกสปินหนึ่ง สองพันไป สักสองพัน เออ สองพันก็ ก็พอแล้วนะ อ้าวได้เกินวะ เกินว่ะ พันหนึ่ง สวย สามพันไปดี สามพันสี่ อื้อหือ ไม่ได้ถุงเงิน อ่ะ จบไม้นี้ นี่อ่ะ เบ็ดยี่สิบมันต้องได้อย่างนี้ โอเค อ่ะ ก็สำหรับไม้นี้ก็พอแค่นี้นะทุกคน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับ อ่า ทุนห้าร้อยนะ เราได้กำไรมาประมาณ สองพันเก้าร้อย เนาะ หักทุนออก อีกนิดเดียวก็จะได้ สามพันห้าร้อย แล้วนะ แต่ว่าขอไม่ไปต่อละกัน เอาแค่นี้แหละ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ โอเค ไปละทุกคน บ๊ายบาย